สวัสดีครับ วันนี้ก็จะพามาทำปลาจ่อมปลาส้ม ติดตามชมครับว่าหน้าตาจะเป็นยังไงปลาจ่อมปลาส้ม เชิญชมครับ นี่ครับ ก่อนจะทำปลาส้ม เราก็ต้องมีปลากันนะครับ นี่ปลา ปลาจากการใส่ข่ายมาครับ นี่ครับ ทำปลาส้มกันนะครับ มีปลา มีเกลือเม็ดครับ มีกระเทียม ถ้วยครับ กระเทียม ตามด้วยข้าวสวยนะฮะ ในการทำปลาจ่อมปลาส้มของเราวันนี้นะครับ และอีกอย่างครกไปตำเกลือ ตำกระเทียมครับ ครับ ขั้นตอนต่อไปก็ใส่เกลือเลยครับ
ระวังคนข้างล่าง ระวัง
แล้วก็ตำครับ ตำเกลือให้ละเอียดครับ ตำแรงไม่ได้ครับ เดี๋ยวข้างล่างได้ยินครับ ครับ ไปแล้วก็ใส่กระเทียมครับ แล้วก็ตำเช่นเคยครับ นี่ครับ เกลือกระเทียมของเรา ตำพอหยาบๆ ครับ เสร็จแล้วก็เตรียมใส่ปลาเลยครับ นี่ครับ เกลือกระเทียมของเราที่ตำไว้ ตำพอหยาบๆ ครับ แล้วก็ตักใส่ปลาเราเลยครับ ครับ จะเป็นหน้าตาแบบนี้ครับ นี่ก็ละเลงเลยครับ ขยำปลาให้เข้ากันกับเกลือครับ พอขยำก็ล้างมือก่อนนะครับ เพื่อสุขอนามัยครับ ขยำไปเรื่อยๆครับ เกลือละลายครับ เข้ากับเนื้อปลาครับ ปลาจ่อมครับ ปลาจ่อม ไม่ใช่ปลาร้าพระบิดาครับ มันปลาจ่อมครับ เป็นการถนอมอาหารวิธีหนึ่งครับ เก็บไว้กินนานได้ครับ หลายวัน ประหยัดงบ ลืมอีกอย่างหนึ่งขาดไม่ได้เลยครับ รสอูมามิของเราครับ ใส่ไปเลยครับ ขยำครับ เสร็จแล้วครับ ก็ตามด้วยข้าวสวยครับ ใส่ไปเลยครับ แล้วก็ขยำเหมือนเดิมครับ เครื่องเข้ากัน นี่ครับ เสร็จแล้วครับ ปลาจ่อมของเรา ก็หากระปุกใส่ครับ ครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ โอกาสหน้าเจอกันใหม่ครับ กับคลิปอะไรต่อไป ขอบคุณครับที่ติดตามรับชม นี่ครับ ใส่กระปุกแล้ว 3 วัน กินได้ครับ